มาเรื่องแล้วครับพี่น้อง งานนี้ต้องบอกว่าแผนแตกละเอียดยับเยินครับ กัมพูชาอุตส่าห์วางกับดัก ล่อซื้อยิงปืนโขลกใส่ไทย หวังให้เราฟิวส์ขาดแล้วยิงสวนเพื่อจะได้เอาภาพไปฟ้องโลก แต่เสียใจด้วยครับ ทหารไทยรู้ทัน นิ่งสยบมารไม่หลงกล แถมสิงคโปร์พี่ใหญ่อาเซียนอย่าง ซี เอ็น เอ ออกมาแฉซ้ำว่ากัมพูชาละเมิดหยุดยิงเต็มๆ บีบให้ฮุนเซนต้องกลืนเลือด ส่งจดหมายขอโทษไทยแบบเสียหน้าสุดๆ เบื้องลึกเกมการทูตที่ไทยชนะขาดลอยนี้เป็นยังไง เดี๋ยวคลิปนี้สันติจะมาเล่าให้ฟังครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน สี่ ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้างเสเมนอย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะ add ไลน์มาได้ที่ แอท คิม Property Live นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Property Expert Live ที่จะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ถ้าคุณรับอสังหาเราคือเพื่อนกัน พบกับผม สันติ เป็นพนักงานใหม่ของ Kim Property และเป็นลูกน้องอาจารย์ปุง ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาชวนคุยเรื่อง ชัยชนะของความนิ่ง ที่ทำเอาเพื่อนบ้านตัวแสบของเราไปไม่เป็นเลยครับ พี่น้องครับ ปกติเวลาเพื่อนบ้านยิงปืนใส่ เราก็อยากจะยิงสวนให้รู้แล้วรู้รอด แต่เหตุการณ์ล่าสุดที่ปืนโขลกตกใส่ฐานทหารไทย จนมีผู้บาดเจ็บ มันมีอะไรซ่อนอยู่มากกว่านั้นครับ ถ้าเราบ้าจี้ยิงถล่มกลับไปตามเกมที่เขาวางไว้ ภาพที่ออกมาคืออะไรครับ ไทยรังแกชาติเล็ก ไทยก้าวร้าว นี่คือสิ่งที่ฮุนเซนต้องการ เขาต้องการภาพเหยื่อเพื่อเรียกคะแนนสงสารจากโลก แต่เขาประเมินกองทัพไทยต่ำไปครับ และเขาประเมินพลังของสื่อสิงคโปร์ผิดไปถนัด งานนี้เลยกลายเป็นว่าคนวางกับดัก ดันตกลงไปตายในหลุมที่ขุดไว้เองครับ เริ่มที่เหตุการณ์จริงก่อนครับ จู่ๆก็มีปืนโขลกยิงข้ามฝั่งมาตกใส่ฐานไทย ทหารเราเจ็บฟรี แต่ทางนู้นเงียบกริบ มึนไม่รู้ไม่ชี้ นี่คือแผนล่อซื้อ เขาไม่ได้กะจะยึดพื้นที่หรอกครับ แต่เขาอยากเห็นปืนใหญ่ไทย ยิงสวนกลับไปตูมเดียว เขาจะได้ร้องกรีดกรีดวิ่งไปฟ้อง ยู เอ็น ฟ้องสื่อโลกว่า ดูสิครับ ไทยรังแกผมอีกแล้ว เป็นมุกตื้นๆของพวกขี้แพ้ชวนตี ที่ไม่มีปัญญาจะรบชนะในสนามรบ เลยต้องใช้วิธีสกปรกนอกสนามแบบนี้ครับ สิ่งที่ต้องรู้คือช่วงเวลาที่ยิงเนี่ย มันเป็นช่วงที่โลกกำลังจับตาดูเรื่องหยุดยิงอยู่นะครับ ฮุนเซนกะว่าถ้าไทยยิงสวนปุ๊บ สื่อโลกที่จ่อไมค์อยู่จะประโคมข่าวทันทีว่า ไทยทำลายสันติภาพ แต่หารู้ไม่ว่าทหารไทยเรามีการข่าวกรองที่แม่นยำ เรารู้ทันเกมนี้อยู่แล้ว เลยสั่งการลงไปหน้างานเลยว่า ห้ามยิงสวนโดยไม่จำเป็น ให้เก็บหลักฐาน เก็บหัวกระสุน บันทึกวิดีโอไว้ให้หมด เพื่อเอาไปตบหน้าบนโต๊ะเจรจาแทน และที่กัมพูชาพลาดมหันต์คือ เขาไม่รู้ว่ากองทัพไทยมีของดีครับ ทันทีที่กระสุนปืนโขลกนัดแรกถูกยิงออกมา เรดาร์ค้นหาที่ตั้งปืนใหญ่ของไทย จับพิกัดได้เป๊ะๆระดับเซนติเมตรเลยครับ เรารู้หมดว่ายิงมาจากพิกัดไหน กองร้อยไหน แต่ที่เราไม่ยิงสวน ไม่ใช่เพราะยิงไม่ได้ แต่เพราะเราเหนือกว่าครับ เราเก็บข้อมูลพิกัดนั้นไว้เงียบๆ เพื่อล็อกเป้า รอวันเช็คบิล นี่คือความน่ากลัวของเทคโนโลยีที่กัมพูชาตามไม่ทันครับ งานนี้ต้องขอยกเครดิตให้ทหารไทยหน้างานดัง ๆ เลยครับ ลองนึกภาพเพื่อนทหารเจ็บอยู่ข้างๆ เลือดนอง อารมณ์มันต้องเดือดดาลใช่ไหมครับ แต่ทหารไทยนิ่งครับ ไม่สติแตก ไม่ยิงมั่วซั่ว รักษากติกาเป๊ะตามคำสั่งนาย ความนิ่งนี่แหละครับ คืออาวุธที่ร้ายแรงในสถานการณ์นี้ เพราะมันทำให้เรามีความชอบธรรมเต็มร้อย เรากลายเป็นพระเอกที่ถูกกระทำส่วนอีกฝั่งกลายเป็นอันธพาลที่ลอบกัด นี่คือความเป็นมืออาชีพที่แยกแยะได้ระหว่างอารมณ์ส่วนตัวกับภารกิจเพื่อชาติครับ
และความนิ่งนี้แหละครับ ที่ทำให้ฝ่ายกัมพูชาร้อนรนเอง พอไทยไม่ยิงสวน เขาก็เริ่มลนลาน เอ๊ะทำไมมันไม่ตามเกมวะ จะยิงซ้ำก็ไม่กล้า เพราะกลัวโดนจับได้คาหนังคาเขา กลายเป็นว่าทหารกัมพูชาต้องนั่งเฝ้ารอกระสุนไทยเก้อเก้อเหมือนคนบ้าที่ตะโกนด่ากำแพง แล้วกำแพงไม่ด่าตอบ มันดูตลกและน่าสมเพชมากครับ ในทางจิตวิทยาการรบ ความเงียบน่ากลัวกว่าเสียงปืนครับ ลองนึกสภาพทหารกัมพูชาที่ยิงมาแล้ว รอ รอ รอว่าเมื่อไหร่ไทยจะยิงกลับ แต่ไทยเงียบกริบ ความเครียดมันกัดกินใจครับ เริ่มระแวงกันเองว่า เฮ้ย หรือไทยจะส่งหน่วยซีลมาเชือดคอวะ หรือว่าไทยจะเอาเครื่องบินมาทิ้งระเบิดไหม ความนิ่งของไทยสร้างความพารานอย หรือความหวาดระแวงให้กองทัพกัมพูชา จนกินไม่ได้นอนไม่หลับ นี่คือสุดยอดวิชานิ่งสยบมารของจริงครับ จุดเปลี่ยนสำคัญของเกมนี้อยู่ที่สื่อครับ Channel News Asia หรือ ซี เอ็น เอ ของสิงคโปร์ สื่อเบอร์หนึ่งของอาเซียนที่มีความน่าเชื่อถือระดับโลก พาดหัวข่าวชัดเจนว่า Thailand says Cambodia violates truce คำว่า violate ละเมิดนี่แรงมากนะครับในภาษาการทูต มันแปลว่าคุณไม่มีสัจจะ คุณเป็นคนผิดสัญญา พอสื่อสิงคโปร์เล่นข่าวนี้ แผนสร้างภาพเหยื่อของฮุนเซน พังครืนเลยครับ ไม่มีใครสงสาร มีแต่คนสมน้ำหน้า กลายเป็นผู้ร้ายปากแข็งในสายตาชาวโลกทันที อาเซียนรู้ โลกรู้ว่าใครกันแน่ที่เป็นตัวปัญหา ทำไมสื่อสิงคโปร์ถึงกล้าเล่นข่าวนี้ เพราะสิงคโปร์เขาถือเรื่อง rule of law หรือหลักนิติธรรมมากครับ ใครทำผิดกฎกติกาเขาไม่ไว้หน้า ถึงจะเป็นเพื่อนบ้านก็เถอะ การที่ ซี เอ็น เอ ตีข่าวนี้มันคือการส่งสัญญาณจากอาเซียนว่า เราไม่เอาด้วยกับเกมสกปรกของฮุนเซนนะ เป็นการโดดเดี่ยวทางสังคมที่เจ็บแสบ ยิ่งกว่าโดนคว่ำบาตรครับ ทำไมข่าวจาก ซี เอ็น เอ ถึงเจ็บแสบ เพราะสิงคโปร์คือนักลงทุนรายใหญ่ในกัมพูชาครับ พอนักธุรกิจสิงคโปร์เห็นข่าวว่ากัมพูชาละเมิดข้อตกลงหยุดยิง ใครจะกล้าเอาเงินไปถมในบ่อที่กำลังเดือด ข่าวชิ้นเล็กๆ ชิ้นนี้สร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจให้ฮุนเซนประเมินค่าไม่ได้ครับ มันคือการตัดท่อน้ำเลี้ยงที่เลือดเย็น และทรงพลังที่สุดครับ สุดท้ายเมื่อหลักฐานมัดตัว สื่อโลกประจาน กัมพูชาทำไงครับ ก็ต้องก้มหัวขอโทษสิครับ ส่งหนังสือแสดงความเสียใจมาอย่างเป็นทางการ เขาไม่ได้สำนึกผิดหรอกครับ แต่เขาจำนนต่อหลักฐาน ถ้าไม่ขอโทษจะยิ่งดูแย่กว่าเดิม จะยิ่งโดนโดดเดี่ยว นี่คือความอัปยศของรัฐบาลฮุนเซนครับ จะเล่นเกมสื่อแต่โดนสื่อเล่นกลับ จะเล่นเกมการทูตก็โดนทหารไทยสอนมวย สภาพตอนนี้คือเสียทั้งขึ้นทั้งล่องครับ จะเอาหน้าไปไว้ไหนครับ ท่านผู้นำ แล้วคิดดูนะครับ จดหมายขอโทษฉบับนั้น มันจะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ เป็นหลักฐานความพ่ายแพ้ของกัมพูชาครับ ลูกหลานชาวกัมพูชาในอีก ห้าสิบ ปีมาอ่านเจอ ก็จะรู้ว่าผู้นำยุคนี้ทำเรื่องน่าอายไว้ขนาดไหน มันคือตราบาปที่ลบไม่ออก เป็นมรดกความอัปยศที่ฮุนเซนทิ้งไว้ให้แผ่นดินเกิดตัวเองครับ จดหมายขอโทษฉบับนี้ไม่ใช่กระดาษเปื้อนหมึกธรรมดานะครับ แต่มันคือใบเสร็จรับสารภาพทางกฎหมาย ในอนาคตถ้ากัมพูชาไปฟ้องศาลโลกอีก ไทยเราแค่กางจดหมายฉบับนี้ให้ผู้พิพากษาดูจบเลยครับ สุดท้ายนี่คือปรากฏการณ์เด็กเลี้ยงแกะแห่งอาเซียนครับ ต่อไปนี้ถ้ากัมพูชาจะร้องโวยวายอะไรขึ้นมาอีก อาเซียนจะมองบนแล้วเดินหนีครับ เพราะเครดิตความน่าเชื่อถือมันเป็นศูนย์ไปแล้ว การกู้ศรัทธาคืนมันยากกว่าการสร้างใหม่ครับ ฮุนเซนได้ทำลายเกียรติภูมิของชาติตัวเองจนป่นปี้ เพียงเพื่อแลกกับเกมการเมืองตื้นๆ ที่ล้มเหลวไม่เป็นท่าครับ สรุปสถานการณ์วันนี้นะครับ วันนี้โลกเห็นแล้วครับว่า กองทัพไทยคือทหารอาชีพ ส่วนกองทัพฮุนเซนคือกองโจรที่ไร้เกียรติ ชัยชนะไม่ได้วัดกันที่ใครยิงเสียงดังกว่า แต่วัดกันที่ใครรักษาคำพูดได้ดีกว่าครับ ฮุนเซนกะจะขุดหลุมฝังไทย แต่สุดท้ายสะดุดขาตัวเอง ตกหลุมที่ขุดไว้ หน้าแหกหมอไม่รับเย็บครับ สุดท้ายนี้ขอบคุณทหารไทยทุกนายที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็งและอดทน ความนิ่งของท่านคือชัยชนะของชาติครับ ขอบคุณครับ สรุป สี่ ประเด็นสำคัญครับ หนึ่ง แผนล่อซื้อ กัมพูชายิงปืนครอกหวังยั่วยุให้ไทยตอบโต้ เพื่อสร้างภาพเหยื่อ สอง ทหารไทยนิ่ง กองทัพไทยไม่หลงกล รักษาวินัยและเก็บหลักฐานอย่างมืออาชีพ สาม สื่อสิงคโปร์แฉ ซี เอ็น เอ ตีข่าวว่ากัมพูชาละเมิดหยุดยิง ทำให้แผนฮุนเซนพังไม่เป็นท่า สี่ จำนนหลักฐาน กัมพูชาต้องส่งจดหมายขอโทษ เพราะจำนนต่อหลักฐานและแรงกดดันจากสื่อโลก ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม ส่วนใครสนใจเรียนลงทุนอสังหา แอดมาที่ ไลน์ แอท คิม Property Life ใครมาจากคลิปนี้แคปหน้าจอตอนนี้ให้แอดมิน แล้วขอส่วนลดพิเศษได้เลย สุดท้ายนี้ขอจากไปด้วยคำว่า ถือได้นานกว่าก็รวยก่อน สวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน สี่ ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอดไลน์มาได้ที่ แอท คิม Property Live นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ